O I C Report.
สวัสดีครับ OIC Report วันนี้นะครับ ผมมาที่ห้องซ้อมเต้นนะครับ ของวง Funky Burger นะฮะ มาซ้อมเต้นเพลงที่สองนะครับซิงเกิลที่สองนะฮะ ตั้งใจไม่ได้เผลอ ซึ่งนี่เขาซ้อมเต้นกันอยู่ผมเนี่ยได้มาพระเอก เอ็ม วี ด้วยนะครับ ได้รับเกียรติจากนี่นะฮะ พี่ต่อแสนคม
ชาวคณะชาวคณะ
สมคิดนะครับ ผมขอ
ชาวคณะนี่ฮะชาวคณะ
นี่นะชาวคณะนะครับ ผมขอเข้ามาสามปีนะครับ เพิ่งได้เล่นนะฮะ เรื่องแรกเนี่ย
เออนับว่า
ผมเรียนมา
นับว่า นับว่านับว่าเป็นไอ้นี่เลยนะ นับว่า เออดีไหมดีไหมดีใจไหม
ดีใจมาก แล้วเมื่อกี้ผมฟังเนื้อเพลงแล้ว
โดนไหม
ฟังง่าย ผมว่าเพลงนี้ติดหู
เหรอ ติดหูชอบไหมเพลงเนี้ย
ชอบมากครับพี่ต่อ
เหรอ
แล้วผมฟัง
เฮ้ยแล้วรู้ไหมใครเขียนอ่ะ
ใครเขียนครับ
ใครอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าใครเขียนเนี่ย
ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ต่อเขียนเหรอผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยฟังมาจริงจริงจริงเออโอ้
เอาแน่นอน ใจมากเลย
พี่ต่อบอกผมไปแล้ว ผมได้ต้องล้านวิว
เออใช่ถ้าเกิดไม่ได้ล้านวิวทำไงค่าตัวไม่เอา
ฮะ
เอา
One two three four รักเธอไม่เพ้อพูดไป ว่าอะไร พูดไป ฉันฉันบอกเธอ ครับพี่แชมป์ครับวันนี้น้องนิกกี้มาซ้อมเต้นด้วย พี่ดีใจไหมฮะ
ดีใจครับแล้วก็ น้องน้องนิกกี้เขาเก่งอยู่แล้วครับเต้นแป๊บเดียวสิบนาทีเต้นได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยพี่ที่น้องรถเดอะสตาร์เนี่ยชอบมาบอกผมว่ามีนักร้องอยู่คนหนึ่งหน้าเหมือนผมมากเลยชื่อแชมป์ Funky Burger โอ้ผมเจอแล้วผมว่าพี่นี่ไล่กับโดมปกรณ์ลำรักเลย
พี่หล่อน้องเยอะพี่หล่อน้องเยอะ
โอ้พี่รอผมนะครับ โอ้ผมหล่อกว่าแล้วเลย
บอกว่ารักเธอไม่ได้เผลอพูดไป ออกจากปากคำนั้นฉันตั้งใจคำว่ารักที่ฉันพูดไป ก็ขอให้เธอรับฟังแต่หากไม่มีใจ ก็ไม่เป็นไรแค่ฉันนั้นได้บอกเธอก็ก่อนหมดลมหายใจ ขอให้ได้บอกให้เธอได้ยินคำนั้นสักที
เดี๋ยว เอ็ม วี ถ่ายวันที่ ยี่สิบ ที่ลำลูกกานะครับ เอ็ม วี เสร็จเมื่อไหร่ OIC เนี่ยนะฮะ จะชมเป็นที่แรกนะครับ แล้วก็กดไลค์กันด้วยใน YouTube นะครับ ผมขอล้านวิวนะครับ ไม่งั้นจะเป็นเพลงแรกและเพลงสุดท้ายของผมในชีวิตนะครับ ผมขอนะครับล้านวิวสำนักข่าวนะครับ
เอาใช้ได้ใช้ได้
นี่นะฮะ ผมกับพี่ต่อสมคิดนะครับรายงาน
แสนคม
เอาแสน
เออ
แสนคม
โอ้ยไม่เคารพกันเลยนี่เอาไม่เคารพกันเลย
พี่ต่อแสนคม
เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย
พี่ต่อแสนคม จบข่าวครับสำนักข่าว OIC รายงานครับผม
ได้ยินไม่คิดอะไร